เพราะลูกเรียนไม่จบ เราไม่อายนี่ แต่พ่อแม่อาย โกนมีโรงเรียนเพิ่มแล้ว เรียนตัวเรียนแล้วเพิ่ม หอยโรงเรียนโตโรงเรียนกราวตุกกระดกอีจึงเลยฮะ เพิ่มเฮ้ย แม่ได้ยินพ่อได้ยิน อายไหม เราอยากพ่อแม่อายไหม เมื่อไม่อยากให้พ่อแม่อาย เราก็อย่า ประพฤติ ประการที่สอง เป็นโรคซึมเศร้า ทำไมจะต้องซึมเศร้า เพราะว่า ต้องปิดบัง พ่อแม่ ปิดบังพ่อแม่ บางคนเครียดฆ่าตัวตาย เคยมีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง สิวขึ้นที่หน้าเม็ดเดียว แค่นี้เอง กระโดดสะพานตาย มันไม่คิดอะแค่สิวเม็ดเดียว มันถึงขนาดจะต้องฆ่าตัวตายเชียวหรือ ที่จริงผู้หญิงคนไหนไม่มีสิวเนี่ย จัดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่สวยแบบสมบูรณ์แบบ เปรียบเสมือนท้องฟ้ากว้างใหญ่ไพศาล ถ้าปราศจากซึ่งดวงดาวแล้วจะมีค่าอะไร ในท้องฟ้าที่มีดวงดาวก็เปรียบเสมือนหน้าสาวที่มีสิว เพราะฉะนั้น